เอาละครับมุ่งสู่ประตูมิติกัน เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยสำรวจดวงดาวไปกับเกม Astroneer กันนะครับสำหรับ part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์แล้วก็ได้นำทังสเตนกลับมาเพื่อที่จะเอามาสร้างเป็น Chemistry Lab นะครับเดี๋ยวเราเตรียมส่วนผสมแล้วก็ลงมือสร้างกันได้เลยนี่นะครับ Chemistry Lab จะใช้ Medium Printer นะแรกอันนี้นะครับจะใช้ค่าการวิจัย 1,600 ก็ส่วนการสร้างเนี่ยก็จะใช้เซรามิก1ก๊าซ1แล้วก็ทังสเตน1นะครับกดสร้างได้เลย ในระหว่างรอก็เต้นไปพลางๆ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้า Chemistry Lab ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปวางบนแพลตฟอร์มที่เราได้เตรียมเอาไว้ กดคลายออกมา Chemistry Lab ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการผสมแร่ต่างๆนะครับออกมาเป็นแร่ในรูปแบบใหม่อันนี้ก็จะเป็นเอาออร์แกนิก มาผสมกับเรซินก็จะได้เป็น rubber นะครับ เอาคาร์บอนมาผสมกับ compound ก็จะเป็นพลาสติกอย่างซิลิโคนเนี่ยเราต้องใช้เรซินควอตซ์ แล้วก็ต้องใช้ก๊าซมีเทนนะครับในการผสมถึงจะได้เป็นซิลิโคนออกมาหรือ Explosive Powder นะครับก็ใช้คาร์บอน2ก้อน ผสมกับซัลเฟอร์นะก็จะได้เป็น Explosive Powder แล้วสิ่งที่เราจะสร้างในวันนี้นะครับก็คือ Medium Rover นะครับก็จะเป็นรถบรรทุกขนาดกลาง ซึ่งต้องใช้พลาสติก2ก้อนแล้วก็ยาง1ก้อนนะครับในการสร้างจะมีค่าวิจัย 3,750 อันนี้เราก็สร้างได้เลย เพราะในภารกิจวันนี้นะเราจะทำการย้ายฐานไปสู่ประตูวาร์ปบนผิวดาวที่เราเห็นในคลิปก่อนนะครับก็จะอยู่แถวๆนู้นนะแต่ว่าเราก็ต้องสร้างรถในการขนย้ายก่อนนะครับเราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบกันพลาสติก2 rubber 1พลาสติกใช้คาร์บอนแล้วก็ compound คาร์บอนเนี่ยเราจะได้จากการเผาออร์แกนิกนะครับนะแล้วก็เอาออร์แกนิกเข้ามาใส่ในเตาเผาของเรา ก็จะออกมาเป็นคาร์บอนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มาใส่ในถาดสร้าง แล้วก็ เปิดให้สร้างเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดสร้าง นี่นะครับเราก็จะได้พลาสติกออกมา ต่อไปนะครับ rubber ใช้ออร์แกนิกกับเรซินนะครับก็ เอาออร์แกนิก แล้วก็เรซิน ใส่เข้าไปแล้วก็เดินเครื่อง อันนี้ก็เติมวัตถุดิบใส่เข้าไปนะครับให้ผลิตอัตโนมัติ นี่นะครับเราก็จะได้ rubber ออกมาใช้งานนะครับนี้แล้วก็ เก็บ เอาไปสร้าง Medium Rover กัน Medium Rover ก็สร้างจาก Medium Printer ตัวนี้นะครับ นี่นะ Medium Rover ใช้ Rubber 1 แล้วก็พลาสติก 2 ตัวรถเนี่ยผมจะสร้าง 4 คันนะครับ เป็นตัวขับ 1 คัน แล้วก็เป็นตัวบรรทุกสัมภาระอีก 3 คัน เพราะฉะนั้นในส่วน Rubber เนี่ยน่าจะพอแล้ว แต่ว่าเราต้องสร้างพลาสติกเพิ่มทีนี้ก็ ให้เครื่องพิมพ์สร้างไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะได้เซตรถสุดคุ้มนะครับ 4 คัน จะลอง unpackage แล้วก็ต่อใช้งานดูนะ พอมีรถแล้วเราก็จะต้องมี ที่นั่งคนขับด้วยนะครับ ก็ต้องสร้าง lower seat ตรงนี้นะครับ ใช้ compound 2 อัน แล้วก็สร้างได้เลย นี่นะ ได้ lower seat มาแล้วก็เอาไปติดตั้งที่รถของเรา อันนี้นะครับ medium rover ที่สร้างมานะครับ มี 4 คัน แล้วก็มีที่นั่งด้วย เดี๋ยวผมจะคลายซิปออกมานะ แล้วก็ที่นั่งแล้วก็ไปวาง แล้วก็คลายซิป ใน1เซตเนี่ยก็จะมีรถที่เป็นรถขับนะครับ แล้วก็สามารถพ่วงรถเก็บของได้ 3 คันด้วยกัน แล้วก็ เติมเชื้อเพลิงให้กับ เจ้ารถของเรานะครับ นะ ก็ชาร์จแบตเข้าไป แบตเตอรี่ก็ค่อยๆชาร์จขึ้นมานะ เป็นแถบขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้เราก็ลองขับดูนะ นี่นะ ก็จะตามมาเป็นขบวนแบบนี้เลย เพื่อที่จะบรรทุกของให้ได้เยอะๆนะครับ เราก็จะต้องเตรียมสร้างตัวนี้นะครับ Lasto หรือว่าตัวเพิ่มช่องในการบรรทุกของ แล้วก็ต้องใช้ค่าการวิจัย 2,000 แล้วก็ใช้เซรามิก 3 ก้อนในการสร้างนะครับ นี่แล้วก็ กดวิจัยได้เลย แล้วเราก็ไปเตรียมเซรามิกมา นี่นะครับ พอเราเตรียมเซรามิกมาแล้วนะครับ แล้วก็มาสร้างเป็น Lasto อย่างนี้นะครับ กดสร้างได้เลย พอเราได้ Lasto แล้วนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งให้กับเจ้า Medium Rover ของเรา แล้วทีนี้เราก็ทำการ unpackage เจ้าตัว Lasto ช่องเก็บของเราก็จะได้เพิ่มเยอะขึ้นโอเคทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างนะครับ ที่ผมจะเอาไปก็น่าจะเป็นเจ้าสิ่งก่อสร้างที่เพิ่งสร้างมาอันใหญ่ๆนี้นะครับก็จะมี Chemistry Lab Soil Centrifuge แล้วก็ Smelting Furnace ตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัว Printer นี้คงจะไม่เอาไปนะก็ทิ้งเอาไว้ที่ฐานหลักตรงนี้นะครับและที่เอาไปก็จะเป็นพวกแร่สำคัญสำคัญพวกนี้นะครับก็เอาไปด้วย นี่นะแล้วก็ยกมาเตรียมทำการแพ็กเกจ แปะเข้าไปแล้วก็ แพ็กเกจ สองชิ้นแล้วก็ อันนี้ด้วย เอาฐานไปด้วยนะจะได้ไม่ต้องทำใหม่ นี่นะครับเจ้าวัตถุที่เราแพ็คมาแล้วก็ จับใส่รถ ขนไปให้หมด เอาละครับเจ้ากองคาราวานรถ ที่ขนของผมก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ผมได้ออกไปสำรวจแล้วนะครับ ตรงด้านภูเขาด้านนู้นนะครับก็จะเป็น ประตู มิติบนผิวดาวนี่นะ นี้เราจะไปตามทางเรื่อยๆเลย ก็ต้องผ่าน ช่องทางภูเขาตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นทางลัดหน่อยแต่ว่าพอผ่านไปได้แล้วก็สบายแล้วนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของ Inhibitor Bot นะครับ ก็คือสามารถเคลียร์เจ้าพวกหินในระหว่างทางตรงนี้ได้นะ ถ้าเราใช้ Inhibitor Bot เนี่ย เคลียร์ต้นไม้ได้ด้วย จะได้เปิดทางให้เราเดินทางได้ง่ายๆนี่เป็นต้นสนับใจอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์หินตามทางพวกนี้เอาไว้ก่อน รถจะได้วิ่งได้สะดวกสะดวกหน่อย เคลียร์ทั้งหินทั้งต้นไม้ นะตรงนั้นนะครับเป็นประตูมิติบนผิวดาวนะครับที่เราจะต้องไปตั้งรกรากกัน ใกล้ๆแถวๆนั้นนะครับพอทางสะดวกแล้วก็ออกเดินทางได้เนี่ย เอาละครับมุ่งสู่ประตูมิติกัน จะทำพื้นที่ให้เป็นระนาบยื่นออกมาตรงนี้นะทีนี้เราก็เตรียมขุดดินเพื่อที่จะไปปรับพื้นที่กันนะครับ ปรับได้แล้วก็เอารถขึ้นไปข้างบนเลย เนี่ยจอดขวางแบบนี้เลยนะครับ เอาละครับในส่วนพื้นที่บ้านของเราก็น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอยังไงค่อยขยายอีกทีหนึ่งแล้วกัน คลายของออกมาคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกแพลตฟอร์มจะไม่พอนะอาจจะต้องสร้างใหม่ แล้วก็ปัญหาตอนนี้ก็คือ พอเราย้ายบ้านมาแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับเพราะว่าตัวที่บ้านเก่าเนี่ยเราจะได้ไฟฟ้าจาก shelter โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เจ้าเครื่องปั่นไฟตรงนี้ไปก่อนจริงๆเรื่องไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราสามารถไปดูดออร์แกนิกได้จาก ต้นไม้แถวนี้ก็มีเยอะเลย หรือเราจะสร้างจากเครื่องปั่นดินก็ได้นะแต่ว่าก็ต้องขยันหาหน่อยถ้าจะให้ดีอาจจะต้องมีการสำรองไฟนะครับหรือว่าแบตเตอรี่ในการเก็บไฟเอาไว้ใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเจ้าตัวประตูมิติกันนะครับในส่วนของดาวแรกเนี่ย การเปิดประตูมิตินะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ไฟ5หน่วยในการเปิดนะเนี่ยอันนี้ก็จะมีปลั๊กไฟ สำหรับเสียบไฟเข้าไปง่ายๆแล้วก็แค่เอาตัวปั่นไฟ5ตัวนะครับมาเสียบนี่แล้วก็ใช้ได้ละ ทีนี้ผมก็จะเตรียม small generator นะครับ5ชิ้น นะแล้วก็เอาเข้ามาใส่ นี่นะ แล้วตัวประตูมิติแล้วเราก็เอาเชื้อเพลิงเข้าไปใส่นะครับ นี่ แล้วก็รอให้เครื่องมันทำงาน อันนี้ก็จะเป็นการ เปิดใช้งานบนผิวดาวนะ นี่ เสียงจะอลังการไปไหนเนี่ย โอเค แล้วก็จะมี ก้อนวัตถุประหลาดโผล่ขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนเป็นจุดวาร์ปนะครับเราสามารถเปิดเข้าไปได้ อันนี้ก็จะเป็นแกนของดาวแล้วก็บนผิวดาวเนี่ยก็จะมีประตูเชื่อมอยู่หลายอันด้วยกันอันที่เปิดก็จะส่องสว่างก็น่าจะเป็นอันนี้นะเอาละครับสำหรับภารกิจใน part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับคอยติดตามรับชมกันใหม่พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ